หนึ่งในปัตตภี หอยมุกที่สวยงามสมบัติล้ำค่าจากใจกลางทุ่งกุลาร้องไห้ ทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งเมื่อก่อนนั้นเป็นก้นทะเล เมื่อก่อนเป็นก้นทะเล บ้านคอยเอิ้นขี่นกอินทรี สมบัติจากใจกลางทุ่งกุลาร้องไห้เมื่อก่อนเป็นใต้พิภพใต้ท้องทะเลลึก ทุ่งกุลาถูกยกระดับขึ้นมา แล้วก็ เป็นก้อนหินคอลอเคเล แต่ชิ้นนี้พิเศษครับมีชิ้นเดียวในโลก ชิ้นเดียวในปัตตภีชิ้นเดียวจากทะเลลึกเมื่อ หลายร้อยล้านปีมาแล้วนะครับ หอยมุก หอยนมสาว หอยนมสาวดูครับด้านหน้าของหอยครับ คลาสสิกไหมคลาสสิกไหมครับดูแล้ว body shape ที่ nice มี ความเย้ายวนส่งผลทางด้านธรรมชาติให้อารมณ์และความรู้สึกสวยงามลึกซึ้งครับมีตำหนิก็ตามธรรมชาติเขานะครับหอยหินเป็นมุก ชิ้นนี้เปิดราคาไว้เพื่อให้พี่น้องนำไปขาย ได้ค่าคอมมิชชั่นกันทั่วหน้านะครับ ใครแนะนำมาเอาไปเลยห้าล้านบาทค่าคอมมิชชั่นหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย ผมเปิดราคาไว้ที่หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ one billion นะครับ <laughs> one million ดอลลาร์นะครับหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้าน ดอลลาร์สหรัฐหนึ่งล้านดอลลาร์ ยู เอส one million ดอลลาร์ ยู เอส นะครับ สวยงามล้ำลึกซะเหลือเกินนะครับ นะครับ มีชิ้นเดียวในปัตตภีชิ้นเดียวในโลกสมบัติมหาสมบัติจากใจกลางทุ่งกุลาร้องไห้ บ้านผมเองบ้านอาจารย์สัญญาศักดิ์บ้านหมอสัญญาศักดิ์บักสอสัญญาศักดิ์นี่แหละบักคูนคนขอนแก่น บ้านเล่านี่คนทงกุลา <laughs> มาอยู่ขอนแก่น มาอยู่ขอนแก่นนะครับดูฮะคลาสสิกไหมครับคลาสสิกไหม นะครับคลาสสิกมากคลาสสิกจริงๆครับ ดู body เขานะครับเป็นเหมือนเนินเหมือนนมสาวเป็นหอยสองตัวนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ เชื่อมหากันนะครับกลายเป็นเนินนมเรียกว่าหอยนมสาวนะครับกลายเป็นหอยมุกที่สดใสสวยนะครับเร้าอารมณ์ โอ้โหมันไม่ใช่หินนะครับมันสวยกว่าหินเยอะมันคลาสสิกมันโอ้โหนวลนะครับ นะครับดูนะครับ สมบัติล้ำค่าใจกลางทุ่งกุลาร้องไห้บ้านผมเองนะครับ บอกคุณคนขอนแก่นนะครับอพยพ นำติดตัวมานะครับ เห็นคุณค่าว่ามีชิ้นเดียวในโลก มีชิ้นเดียวในโลกเท่านั้น มีชิ้นเดียวในโลกสมบัติล้ำค่าจากทุ่งกุลาร้องไห้บ้านผมเอง สมบัติล้ำค่าจากทุ่งกุลาร้องไห้รังสรรค์ด้วยธรรมชาติ สร้างขึ้นโดยธรรมชาติ ลูบไล้ด้วยกาลเวลาหลายล้านปีผ่านไป ผิวพรรณเกลี้ยงเกลาสวยงามสดใสแข็งแกร่งนะครับ เหมาะสำหรับมหาเศรษฐีจากดูไบฮ่องกง โพสต์ขายผมแนะนำมานะครับ ค่าคอมมิชชั่น ห้า ล้านบาทนะครับ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย ผมจะเพิ่มราคาของเขาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะขายได้นะครับ ตอนนี้เริ่มที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นตอนนี้ วันต่อไปผมจะเพิ่มอีก เป็น สอง ล้านดอลลาร์ไปเรื่อยๆนะครับ ใครมาเจอก่อน ก็ซื้อได้ในราคาที่ถูกนะครับ ใครมาเจอก่อนจะซื้อได้ในราคาที่ถูก วันต่อไปจะเพิ่มเป็น สอง ล้านดอลลาร์นะครับ สำหรับท่านที่แนะนำนะครับ ผมชื่อนายสัญญาศักดิ์พิลาไลยเจ้าของสมบัติชิ้นนี้มีชิ้นเดียวในโลก ท่านอยากได้ค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปเลยนะครับ แนะนำมา แนะนำมาคนมาซื้อ ก็ไม่ยากครับ คุณแคปรูปผมไปแล้วเสนอขายไปทั่วโลกเลยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อมีคนสนใจคุณก็โทรมาบอกผมว่าพ่อใหญ่สอสัญญาศักดิ์ผม ชื่อนั้นชื่อนี้นะ จดเบอร์โทรไว้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ หก เจ็ด แปด สอง ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ หก เจ็ด แปด สอง ผมชื่อนายสัญญาศักดิ์ครับ ผมไม่โกงคุณนะครับ ช่วยกันทำมาหากินนะครับ คุณไม่ต้องทำอะไรครับ แค่แคปรูปไปโพสต์ขายนะครับ หอยมุกหอยหินล้านปีที่สดใส สวยงามมากครับ สมบัติจากอดีต มันนับล้านปีที่แล้วนะครับ นะครับ ช่วยกันทำมาหากินนะครับ โพสต์หาคนที่ชอบสมบัติชิ้นนี้ล้ำค่าจากธรรมชาติ หอยมุก เปิดราคาไว้ที่ตอนนี้นะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ one billion ดอลลาร์ ยู เอส ใครอยากได้ค่าคอมมิชชั่น ห้า ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายนะครับ แนะนำมา คุณโพสต์ขายไปเลยครับ แล้วก็ถ้ามีคนสนใจคุณบอกอยากมาดูของจริงก็ให้เขามาดูของอยู่กับผมแน่นอนนะครับ นายสัญญาศักดิ์ คุณก็โทรมาบอกผมที่เบอร์โทรที่ผมแจ้งนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ หก เจ็ด แปด สอง แคปรูปผมไปขาย แคปรูปผมไปโพสต์ขายไปทั่วโลก ใครสามารถ โพสต์ใน Google โพสต์ในเฟซ โพสต์ใน TikTok เอาไปเลยนะครับ พี่น้อง ไม่หวงไม่ห้ามครับ สมบัติ ของชิ้นเดียวในโลก ชิ้นเดียวในโลกครับ ราคา สามสิบ ล้านบาทไทย หรือ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ ยู เอส เกิดการซื้อขายเมื่อไหร่คุณเอาค่าคอมมิชชั่นไป อยากสตาร์ทที่ ห้า ล้านบาท หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย สวยงามครับ